สวัสดียามเช้าวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 68 นะครับ เวลา 7 นาฬิกานะครับมาติดตามสภาพอากาศนะครับบริเวณประเทศไทยรวมถึงตัวการที่สำคัญครับ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะ ก็วันนี้ทั่วไทยฟ้าสดใสนะครับ ประเทศไทยตอนบนฟ้าสดใส เมฆหายนะครับ ก็จะมีเมฆฝนบ้างบริเวณภาคใต้ตอนล่างๆนะครับ ภาคใต้ตอนล่างก็ยังมีฝนอยู่นะครับแต่เป็นฝนก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะครับ เราก็มาติดตามนะครับจากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมเราก็จะเห็นนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงยังปกคลุมประเทศไทยเราอยู่นะครับ แนวร่องฝนก็อยู่ตอนใต้ๆแถวมาเลเซียแถวอินโดนะครับแถวเกาะบอร์เนียวนะครับ ส่วนประเทศไทยเราฟ้าค่อนข้างเคลียร์นะครับเมฆน้อยนะครับ ดูนะครับ แบบบลูนะครับก็จะเห็นเป็นภาพเมฆเป็นใยบางๆนะครับเมฆก็จะอยู่บริเวณภาคใต้นะครับแล้วก็ฝนก็อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างๆนะครับ ตั้งแต่นะครับ พัทลุงตรังนะครับ สตูลนะครับ สงขลา ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับก็ยังมีฝนเบาๆแล้วนะครับ แล้วก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับต่อไปเรามาดูจากเรดาร์นะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกเคลียร์แล้วนะครับ แล้วก็มาดูนะครับภาคใต้ก็ยังมีฝนนะครับเนี่ย แต่นครศรีพัทลุงนะครับตรัง สตูลนะครับสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ ยังมีฝนอยู่นะครับวันนี้นะครับ ก็ ต้องติดตามดูนะครับ ก็ฝนหนักๆก็จะไปอยู่แถว อินโดนีเซียมาเลเซีย นะครับ ประเทศไทยเราก็ไม่มีนะครับ ต่อไปเรามาติดตามนะครับการพยากรณ์ ฝนนะครับฐานข้อมูล7 นาฬิกานะครับจากโปรแกรม Windy นะครับ ก็บรรยายโดยผม Monthian Weather Xtreme นะก็มาติดตามดูนะครับ วันนี้นะครับ ดูนะครับฝนก็ยังอยู่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างๆนะครับ ยังมีฝน เนี่ยนะครับ ความกดอากาศสูงก็ยังปกคลุมประเทศไทยเราอยู่นะครับ เหมือนพรุ่งนี้นะครับเหมือนที่จะเสริมลงมานะครับดูนะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็จะถี่ขึ้นนะครับต้องติดตามดู นะครับวันพฤหัสนะครับ ภาคเหนือ เหมือนจะมีเมฆเข้ามานะครับมีเมฆมีฝนเข้ามานะครับภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ ภาคใต้ตอนล่างๆ วันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 ฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับ
อ้าวตกใจเลยยุ้ยสวัสดีครับ
วันที่ 19 ฝนก็เริ่มลดลง
กิน
นี่ก็ต้องติดตามดูนะครับ
อร่อยไหม
ความกดอากาศสูงก็ยังปกคลุมตลอดนะครับช่วงเวลา
ภูเขาอ่อน
นะครับกลุ่มฝนก็ไม่มีนะแต่ความกดอากาศสูงก็จะลงมาเป็นระลอกนะครับประมาณอายุก็อยู่ประมาณ 5-7 วันนะครับ ช่วงปลายเดือนนะ24-25 นะครับความกดอากาศสูงก็จะลงมาอีกรอบหนึ่ง ช่วงปีใหม่ฉลองปีใหม่เราจะอาจจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นนะครับ ก็ดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศวันนี้นะครับ แต่ภาคใต้ช่วงก่อนปีใหม่ นะครับวันที่ 25-26 นะครับมันจะมีฝนเกิดขึ้นนะกลุ่มฝน มีการม้วนตัวเข้ามานะครับ ของไซโคลนนะครับหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับแต่ข้อมูลนี้อีกหลายวันก็ต้องติดตามดูนะครับการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากการทะลักลงมาของความกดอากาศสูงนะครับดูนะครับ 26 27 นะครับภาคใต้นะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลกันต่อนะครับ ว่าจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ มาดูนะครับ ต่อไปเรามาติดตามดูเรื่องของนะครับ เรื่องของเมฆนะครับ เรื่องของเมฆนะครับเราจะเนี่ย วันนี้นะครับก็มีเมฆบริเวณภาคเหนือบางๆนะครับ ส่วนภาคอื่นๆค่อนข้างเคลียร์กรุงเทพมหานครก็ค่อนข้างเคลียร์มีเมฆเบียดเข้ามานะครับนี่ครับ ช่วงบ่ายๆค่ำๆอาจจะมีการเกิดเนื่องจากความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับ มาก็ทำให้ เกิดช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับการยกตัวของอากาศนะครับ แต่เราก็ต้องติดตามเรื่องของฝุ่นละอองด้วยนะครับ วันพฤหัสที่ 18นะครับ มันมีการเบียดกันเข้ามานะครับ ของลมตะวันตกตะวันออกบริเวณภาคเหนือนะครับต้องติดตามดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะ โดยรวมนะครับท้องฟ้าค่อนข้างเคลียร์นะครับแต่จะมี ช่วงแค่บางช่วงนะครับที่เมฆที่จะ เป็นเมฆชั้นกลางนะครับที่จะก่อตัวขึ้นได้นะครับดูนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ การที่ดูเรื่องเมฆว่าเคลียร์ไม่เคลียร์นะครับจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ ไปเรามาดูเรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิวันนี้นะครับก็เย็นๆนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เราดูพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าอุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะครับลดลงจากวันนี้นะครับ กรุงเทพมหานครก็อยู่ 21 22 นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็10กว่าองศานะครับวันพฤหัสนะครับ พฤหัสนะครับ อุณหภูมิเราก็ยืนอยู่ นะครับ23 24 องศานะครับอุณหภูมิเย็นๆนะครับ ยังไม่มีเกณฑ์หนาวนะครับ วันศุกร์ที่19นะครับ วันศุกร์ที่19 อุณหภูมินะกรุงเทพมหานครก็จะลดลง 1-2 องศานะครับ ก็เย็นๆลงนะครับ วันที่ 20 ก็ลดลงอีก 1-2 องศานะครับ วันอาทิตย์ ก็ลดลงอยู่นะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับ เพราะความกดอากาศสูงลงมานะครับ เราจะเห็นแนวความกดอากาศสูงที่ลงมาเป็นระลอกนะครับ ดูนะครับ ก็ซึมๆลงมานะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เรามาดูนะครับ ก็ยังเย็นๆนะครับ อุณหภูมิกรุงเทพมหานครอุณหภูมิเย็น แต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือบางพื้นที่อาจจะมีอากาศหนาวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอากาศเย็น 10 กว่าองศานะครับ 15 16 17 องศานะครับ วันศุกร์ที่ 24 นะครับ เนี่ยนะครับ ก็อากาศ เราก็จะเย็นต่อเนื่องนะครับ แบบนี้นะครับ แต่เราจะมาดูนะครับเนี่ยครับ อุณหภูมิ นะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นไม่มีเมฆนะครับ เราก็จะระวังเรื่องอากาศที่เป็นอากาศแห้งนะครับ ต้องมีฝุ่นละออง เราดูฝุ่นนะครับ เรื่องของฝุ่น PM นะครับ ฝุ่น PM นะครับ จากโปรแกรมของ Windy นะครับ วันนี้ครับ มันก็จะมีแถว พิษณุโลกแถวภาคเหนือเนี่ยนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ ดูนะครับ เนื่องจากอากาศเย็นแห้งนะครับ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราดู นะครับ แต่บางวันไม่มีเมฆนะครับ ก็ไม่ได้ รุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีฝุ่นมีอะไรละอองที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของลมนะครับ เราจะมาดูว่าทำไมเมฆท้องฟ้าเมฆถึงค่อนข้างเคลียร์นะครับ เรามาดูลมนะครับ ลม ตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังปกคลุมภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ เราจะเห็น max wind speed ลงไปอยู่นะครับ ภาคใต้ตอนล่างยังเห็นลมพัดแรงนะครับ ไปเมื่อสูงขึ้นไป 925 เฮกโตปาสคาล แล้วก็จะเห็นลมพัดแรงเข้าภาคใต้ตอนล่างนะครับ สีชมพูสีม่วงๆนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็มีลมแรงเป็นครั้งคราวนะครับ นี่เหมือนกันที่เป็นระดับ 850 ลมก็เริ่มพัดเบานะครับ แต่ภาคใต้ยังมีลมแรงอยู่นะครับ ก็ทำให้ยังมีฝนอยู่นะครับ แต่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ ที่ระดับ 700 นะครับ ลมตะวันออกก็พัดผ่านภาคใต้นะครับ ส่วนภาคประเทศไทยตอนบนมีแอนตี้ไซโคลนนะครับ แอนตี้ไซโคลนที่ระดับ 700 แล้วก็เริ่มเห็นอากาศจมตัวนะครับ ทำให้ท้องฟ้าค่อนข้างเคลียร์นะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับ การเคลื่อนตัวของลมตะวันตกนะครับ ที่ผ่านอ่าวเบงกอลผ่านบังกลาเทศมานะครับ ส่วนแอนตี้ไซโคลนตัวนี้นะครับ ปกคลุมอยู่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทำให้ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเคลียร์นะครับ ส่วนภาคใต้เราก็เห็นมีกลุ่มนะครับ ลมแรงอยู่บริเวณโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ เพราะมีไซโคลนอยู่แถว <coughs> เกาะสุมาตรานะครับ ช่องแคบมะละกานะครับ ต่อไปที่ระดับ 500 เฮกโตปาสคาล 500 เฮกโตปาสคาลบริเวณประเทศไทยเราก็จะเห็นอากาศจมตัวลงมานะครับลอดใต้หิมาลัยลงมาจากประเทศอินเดียนะครับลงมาเนี่ยกดลงประเทศไทยเราก็ทำให้อากาศจมตัวนะครับแล้วเมฆก่อตัวนะครับน้อยนะครับ ที่ระดับ 400 นะครับที่ระดับ 400 แล้วยิ่งจมลงมาลึกนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวแอนตี้ไซโคลนไปอยู่แถวๆภาคใต้เลยนะครับ แนว ridge line นะครับ ระบบคลื่นลมตะวันตกนะครับกดลงมาแรงแนว ridge line ก็ลงไปอยู่แถวภาคใต้แล้วนะครับ <coughs> ก็ต้องติดตามดูข้อมูลนะครับ ที่ระดับ 300 เฮกโตปาสคาล คลื่นลมตะวันตกนะครับกดลงต่ำ เนี่ยนะครับท้องคลื่นนะครับกดลงมาถึงแถวๆภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครดูนะครับ ต่อไปที่ระดับ 200 เฮกโตปาสคาล บริเวณประเทศไทยก็จะเป็นลักษณะเป็น คลื่นลมตะวันตกนะครับกระแสลมตะวันตก กระแสลมกรด jet stream ต่างๆนะครับกระแสลมกรดกระแส jet stream เคลื่อนตัวผ่านนะครับ ก็ทำให้บ้านเรามีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ แต่จะเป็นอากาศเย็นๆนะครับต่อไปเรามาติดตามดูนะครับลมที่ระดับ 850 เฮกโตปาสคาล เราดูลมที่เคลื่อนผ่านภาคใต้นะครับเนี่ยนะครับ ก็ยังมีลมแรงอยู่ก็ทำให้ยังมีฝนอยู่นะครับแต่ความรุนแรงจะลดลงเนี่ยพรุ่งนี้ความกดอากาศสูงก็ลงมาแช่ๆอยู่นะครับเราดู แต่ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเราเป็นลมตะวันออก พรุ่งนี้บ่ายๆก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่พัดลงมาแล้วก็อัดบริเวณภาคเหนือที่ทำให้มีเมฆมีอาจจะมีฝนได้นะครับตัวนี้นะ นี่ครับที่พัดไปสอบลมตะวันตกนะครับ บริเวณภาคเหนือพรุ่งนี้นะครับ แต่ภาคใต้นะครับดูภาคใต้ลมแรงต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับอย่างใกล้ชิดบริเวณภาคใต้ดู ลมแรงแต่ภาคประเทศไทยตอนบนนะครับวันที่ 18 19 นั้นลมเบาแล้วนะครับลมระดับ 850 ลมเริ่มเบาลงนะครับ ก็จะเหลือเพียงภาคใต้นะครับ ภาคใต้วันที่ 19 นะครับ ลมก็จะเบาลงแล้วนะครับเราก็จะเห็น การที่ลมเริ่มเบาลงนะแสดงว่าสภาพอากาศหรือฝนนะ จะค่อนข้างเคลียร์แล้วนะครับจะค่อนข้างที่จะหายไปแล้วนะครับ เราต้องติดตามข้อมูลต่อไป วันที่ 19 20 เบาลงนะครับวันที่ 21 แรงขึ้นนะครับแต่ก็แรงขึ้นไปตรง มาเลเซียนะครับ เราก็ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจาก curvature แล้วก็แรงเขาอาจจะ เบียดมาทางบ้านเราได้นะครับ <coughs> วันที่ 22 23 นะครับเราก็จะเห็น ตรงบริเวณไซโคลนตรงบอร์เนียวนะครับมีการหมุนวนนะครับ มีการปั่นป่วนแล้วนะครับ 24 25 นะ เราก็ต้องติดตามดูข้อมูลที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับดูนะครับ พอ25พอวันที่25ตรงปลายแหลมญวนพัดแรงขึ้น และ curve เขาเข้าภาคใต้เรานะครับดูนะครับ ลมก็เข้าภาคใต้เราก็ทำให้ ช่วงนั้นภาคใต้จะมีฝนนะครับดูนะครับตอนนี้เขากลับมาภาคใต้วันที่25 26นะครับ เนี่ยนะครับลมก็จะพัดแรงขึ้น26 27นะครับ เนี่ยนะครับ แรงขึ้นก็ช่วงนั้นอาจจะมีฝนนะครับ ส่วนประเทศไทยตอนบนก็จะเจอกับความกดอากาศสูงต่อเนื่องนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับ ถ้าเราขยายดูภาพกว้างๆก็จะมี นะครับ เป็นพายุหมุนนะครับ พายุไซโคลนนะครับในซีกโลกใต้แถวออสเตรเลีย แล้วก็มหาสมุทรอินเดียนะครับ ตอนล่างนะครับ ตัวใหญ่ก็เป็นฤดูนะครับฤดูพายุของซีกโลกใต้เนื่องจากดวงอาทิตย์เคลื่อนไปอยู่ตรงซีกโลกใต้นะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ คลื่นลมตะวันตกที่จะลงมาด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ท้องฟ้า บ้านเราค่อนข้างเคลียร์นะครับ แต่ฝุ่นละอองก็ไม่ได้ หนาแน่นมากแต่มีแค่บางพื้นที่นะครับ ไม่ได้แผ่เป็นบริเวณกว้างก็ต้องรอการสะสมของฝุ่นละอองนะครับ ว่าเขาจะสะสม มากขึ้นขนาดไหนนะครับ ส่วนท้องฟ้าที่ แจ่มใสหรือสดใสฟ้าค่อนข้างเคลียร์เมฆเบาบางนะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติการกลางแจ้งนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ต้องหาอะไรป้องกัน นะครับ เพราะว่าเราจะได้รับพลังงานจากรังสีจากดวงอาทิตย์โดยตรงนะครับ ก็จะทำให้เราร้อน ก็ปกตินะครับ แล้วก็แสบผิวนะครับ ส่วนก็ติดตามข้อมูลนะครับ ที่ บรรยายที่รายงานไปนะครับ ก็ดูนะครับ มีแนวโน้มนะครับ ฝนยังอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนอยู่นะครับ ก็ยาวถึงวันที่ 18-19 นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆมากก็กระจายกระจายนะครับ หลัง 19-20 ไปแล้วก็จะเริ่มเบาๆ ก็ต้องติดตามช่วงปลายเดือนนะครับ ช่วงใกล้ปีใหม่ ที่จะมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนอีกบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับ ส่วนประเทศไทยตอนบนเราก็ค่อนข้างเสถียรนะมีเสถียรภาพ อาจจะมีพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนืออาจจะมีเมฆมาก อาจจะมีฝนนะครับ บางครั้งนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนอาจจะเป็นนะครับ เมฆหนาๆฉ่ำๆนะครับ บางทีมันก็ตรวจรับเป็นฝนได้นะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับ ถ้าพอมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ อากาศจมตัวนะครับ ลมที่ระดับ 500 ยิงตัวพัดคานจมตัวลงมาทำให้อากาศเย็นต่อเนื่อง รวมถึงความกดอากาศสูงนะครับ ที่ ปกคลุมอยู่ประเทศไทยเรานะครับ อาจจะมีช่วงที่อ่อนกำลังลงแล้วก็เพิ่มกำลังขึ้นสลับกันไปนะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ฝากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานนะครับสำหรับวันปฏิบัติงาน นะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ